การนำระบบอนุญาต ระบบคณะกรรมการ การใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ และการกำหนดโทษอาญามาใช้ในกฎหมาย มาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย กำหนดให้รัฐพึงจัดให้มีกฎหมายเพียงเท่าที่จำเป็น และยกเลิกหรือปรับปรุงกฎหมายที่หมดความจำเป็น หรือไม่สอดคล้องกับสภาพการ หรือที่เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิต หรือการประกอบอาชีพ เพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่ประชาชน การใช้ระบบคณะกรรมการในกฎหมาย ที่มาเกี่ยวกับคณะกรรมการในกฎหมาย เราใช้ระบบคณะกรรมการในกฎหมายมานานแล้ว และมีอยู่แทบทุกกฎหมาย โดยระบบคณะกรรมการเหมาะกับงานที่จำเป็นต้องมีการปรึกษาหารือ หรือต้องระดมความคิดเห็นจากหลายฝ่าย และให้เกิดความรับผิดชอบร่วมกัน ได้แก่การกำหนดนโยบายหรือแนวทางในการดำเนินงานร่วมกัน เพราะจะทำให้การตัดสินใจได้พิจารณาข้อมูลอย่างรอบด้านและมีความละเอียดรอบคอบมากขึ้น ปัญหาที่เกิดจากการใช้ระบบคณะกรรมการ 1. ความซ้ำซ้อนของกรรมการที่เป็นองค์ประกอบของคณะกรรมการ 2. การกำหนดให้คณะกรรมการทำงานที่เป็นงานบริหาร 3. ระบบคณะกรรมการมีขั้นตอนการทำงานมากและมีค่าใช้จ่ายสูง 4. พฤติกรรมเฉพาะของสังคมไทย เช่น ความเกรงใจ 5. ประสิทธิภาพของฝ่ายเลขานุการ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 จึงได้แก้ไขปัญหาดังกล่าวไว้ในมาตรา 77 ว่า รัฐพึงใช้ระบบคณะกรรมการในกฎหมาย เฉพาะกรณีที่จำเป็น และต่อมาพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมาย และการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย พ.ศ. 2562 ได้กำหนดหลักประกันสิทธิ์ของประชาชนที่ชัดเจน คือ 1. การมีกฎหมายเท่าที่จำเป็น 2. เนื้อหาของกฎหมายต้องไม่เพิ่มขั้นตอนและภาระแก่ประชาชนโดยไม่จำเป็น ซึ่งเนื้อหาเกี่ยวกับคณะกรรมการที่ทำให้เกิดขั้นตอนเพิ่มขึ้น การออกกฎหมายแต่ละฉบับจึงต้องทบทวนว่าคณะกรรมการที่กำหนดไว้นั้นจำเป็นต้องมีหรือไม่ หรือมีความเหมาะสมหรือไม่ แนวทางการใช้ระบบคณะกรรมการในปัจจุบัน คณะกรรมการพัฒนากฎหมาย โดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว ออกคำแนะนำของคณะกรรมการพัฒนากฎหมาย เรื่องการใช้ระบบคณะกรรมการในกฎหมายดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ระบบคณะกรรมการในกฎหมายที่ก่อให้เกิดผลดังต่อไปนี้ เป็นการใช้ระบบคณะกรรมการโดยไม่จำเป็น 1. ทำให้คณะกรรมการเป็นผู้บริหารงานโดยตรง หรือรับผิดชอบต่อการบริหารงานโดยตรง เว้นแต่เป็นผู้ควบคุมกำกับผู้บริหารในมหาวิทยาลัย รัฐวิสาหกิจ หรือองค์การมหาชน 2. ทำให้คณะกรรมการมีหน้าที่หรืออำนาจซ้ำซ้อนกับหน่วยงานหรือคณะกรรมการอื่น 3. ทำให้การบริการประชาชนหรือการปฏิบัติหน้าที่ราชการเกิดขั้นตอนมากขึ้น หรือเกิดความล่าช้า 4. ให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีจำนวนมากร่วมเป็นกรรมการด้วย 5. ทำให้เกิดผลเป็นการเบี่ยงเบนความรับผิดรับชอบในผลของการกระทำได้โดยง่าย 6. เป็นการตัดอำนาจหรือดำเนินการแทนคณะรัฐมนตรี ข้อ 2 กรณีจำเป็นต้องใช้ระบบคณะกรรมการในกฎหมาย หน่วยงานของรัฐควรพิจารณาให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. หลีกเลี่ยงการให้นายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการ เว้นแต่เป็นการกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับนโยบายที่สำคัญหรือระดับชาติ 2. กรรมการโดยตำแหน่งให้มีเท่าที่จำเป็น และควรกำหนดเฉพาะตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของคณะกรรมการนั้นโดยตรง 3. กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้มีเท่าที่จำเป็น และควรกำหนดเฉพาะด้านที่จำเป็นต้องอาศัยความรู้ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของคณะกรรมการโดยตรง ข้อ 3 การแต่งตั้งกรรมการต้องไม่เป็นการเพิ่มพระราชภาระโดยไม่จำเป็น และไม่แต่งตั้งบุคคล ซึ่งมีลักษณะการขัดกันแห่งผลประโยชน์ ท่านสามารถติดตามสื่อวิดีทัศน์ที่น่าสนใจนี้ได้ที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา Better Regulation for Better Life.